แล้ววันนี้นะคะ เราก็มีเมนูนี้ด้วยนะคะ มื้อเช้านี้พี่น้องค่ะ
โอ้
ลาบอีปูพี่น้องคะ ลาบกะปู เมนูมื้อเช้านี้ที่นิลุยถ่ายตอนคุณแม่ตำ ลาบแล้วก็สิเป็นจั่งซี้นะคะ
นี่มันสุกแล้วพี่น้อง เราก็ใส่เลย คนหน่อยหนึ่ง หอมบ่พี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี FC นิลุยนะคะ มาดูใกล้ๆ ค่ะ วันนี้นะคะ จะเสนอเมนูแกงเห็ดเฟียงพี่น้องค่ะ ได้เห็ดเฟียงอยู่ตลาดมา ตำบักพริกใส่แล้ว เอามาใส่น้ำปลาค่ะ ปลาแดก ปลาแดกพี่น้องค่ะ ก็ใส่ปลาแดก ต้องใส่ปลาแดกสดจักหน่อย มาใกล้ๆ แน่ มันบ่เห็น ปลาแดกนี้เป็นปลาแดกแกง ปลาแดกต้ม ปลาแดกสดบ้านเฮาเด้อพี่น้อง ปลาแดกเฮ็ดบ้านเฮา เพราะว่าเฮาไปแกงไปต้ม เฮาต้องใส่ปลาแดกตัวนี้ มันจะได้หอมนะคะ แล้วก็ใส่ผงนัว ผงนัวอยู่ไหนเนาะ
เก่งจังเลย เก็บกันด้วย
หืม บ่ ผงนัวบ่เบิดดอก ผงนัวอยู่ไสบัดนี้ นี่ไง กระปุกผงนัวไง มันบ่แม่น เออ เดี๋ยวจั่งใส่ทีหลังพี่น้อง ผงนัวหาบ่เห็น นี่นะคะ เห็ดฟางนะคะ โอ้ย หมูเด้งแม่ละสิเหยียบหนูอยู่ แล้ววันนี้นะคะ เราก็มีเมนูนี้ด้วยนะคะ มื้อเช้านี้พี่น้องค่ะ
โอ้
ลาบอีปูพี่น้องคะ ลาบกะปู เมนูมื้อเช้านี้ที่นิลุยถ่ายตอนคุณแม่ตำ ลาบแล้วก็สิเป็นจั่งซี้นะคะ เดี๋ยวเรามากิน มาทำแกงเห็ดกินกันจ้า เจ๊หญิงไปเอาผักมาแล้วพี่น้อง
พี่น้อง
ผักอะไร
ผักอีตู่ ผักอีตู่กับผักติ๋วค่ะ เนาะ นี่มันสุกแล้วพี่น้อง เราก็ใส่เลย คนหน่อยหนึ่ง หอมบ่พี่น้อง ชิมบ่คะ ชิมบ่ แซ่บ
หอมห่วยๆ
เอิ้นคุณพ่อกับคุณแม่มากิน
มากินพี่น้องค่ะ มาแล้วนะคะ แกงเห็ดนะคะ กับลาบกับปูอีแม่เด็ก
เอิ้นแล้วค่ะ อยู่ตรงนี้
ถ้าเฮ็ดหยังกับผัว
ทางนี้ค่ะ ออกแก้ม
ซุมื้อนี้เข้ากันกับแฟนดีดี ความรัก
แซ่บอยู่บ่ นัวแล้วบ่
เห็นแบบนี้ก็มีความสุขเด้อพี่น้อง แม่มีความสุข แม่กับพ่อมีความสุขบั้นปลายชีวิตเนาะ ซั่วสิลำบาก เห็นแม่ลำบากแต่น้อยแหม ซั่วสิมาฮอดบ้านนี้ก็ยากมาก แล้วสู้ตั้งแต่จำความได้ ตั้งแต่ลาวมีป่ายาง 4-5 ไร่ 4-5 ไร่ กรีดยางตรงนั้น เลี้ยงครอบครัว แล้วก็เก็บเงินซื้อไฮ่เพิ่ม จาก 5 เป็น 10 จาก 10 เป็น 20 จาก 20 เป็น 3 เป็น 4 จนว่ามี 100 ไร่ ถือว่าลาวเก่ง เก่งคักอยู่พี่น้อง
เราดูเด้อ ก็มันยัง
แต่สองตายายเป็นคนที่ขยันมากนะคะ มื้อหนึ่งนอนบ่เกิน 4-5 ชั่วโมงแต่กี้ สมมุติว่ากรีดยางแล้ว พาลูก ก่อนนอนนี่จะมัดผักซะก่อน กรีดยางแล้วปุ๊บ พาลูกเอาของไปส่ง ขี่อีแต๊กๆ เอาของไปขายตลาด ไปส่งตลาดขายก่อน กลับมาจะมาหยอดน้ำกรด จะมาเก็บยางเฮ็ดแผ่น สมัยตะกี้เฮ็ดแผ่นไหมล่ะ บ่ได้หยอดน้ำกรด เอาพี่น้องเก็บน้ำยาง
ถูกเนี่ย
ทุกมื้อนี้บั้นปลายชีวิต เป็นหยังนี่ด้วยคือ แบบใช้หนี้ใช้หยังแบบบ่อยากให้เพิ่นยากหยัง
เอาสิทุกข์ส่ำใด ที่ 15 ไร่ ถางมือ
แม่น
ป่าหนาเพียง
ที่ 15 ไร่ซื้อแล้วถางมือเด้อพี่น้อง
พี่น้อง ป่ายาง ป่าสมัยตะกี้สิฮกส่ำใด
ข้อยแฮ่งเฮ็ดเวียกแต่น้อย ถางป่าจนข่อยเป็นลม
มีดบาดมือ <laughs> ผ้าขอบาดมือ
เราเคยชินกับความลำบาก เฮาก็เลยพยายามขยัน เพื่อสิบ่ไปอยู่จุดนั้นอีก
ว่าลำบากซุมื้อนี้ยังบ่ส่ำสมัยแต่กี้เนาะ มันเครื่องจักรบ่หลาย บ่คือแบบนี้เนาะ
แม่นว่าบ่
คน
เอ้า แม่นว่า ทุกมื้อนี้ แม่นว่าถ้าเฮาบ่ได้ไปเฮ็ดงานนำแพรวหรือว่าบ่ได้อิหยัง เฮาก็จะกรีดยาง ถามว่า ยางพารานี่ มันถูกก็จริง แต่ก็บ่ได้ได้หน่อยๆ เด้
บ่
กิโลละ 30 บ่เดี๋ยวนี้ ตะกี้กิโลละ 100 กิโลละ 120 เนาะพี่น้อง บาดเดี๋ยวนี้ 30 30 ก็จริงอยู่ แต่ว่าอาทิตย์หนึ่ง สมมุติว่าขาย บ่ได้แบ่งลูกน้องเนาะ ก็อาทิตย์ละ 5-6 หมื่นมีอยู่แล้วเนาะ อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์ละ 5-6 หมื่นมีอยู่แล้วพี่น้อง เพราะว่ามันหลายสวน แต่นี่เฮาจ้างลูกน้องกรีด แต่ว่าเรามีงานที่จะต้องไปช่วยเพื่อน บ้านหลังมากินนะลูกขวดหนึ่งเร็ว เขาเลยได้จ้างคนกรีด
เห็นคนสวยนั่งอยู่จักคน ก็เอามาแค่นั้น
นี่ว่าแล้วเขาสิตอบว่าคนเดียว
ป้าน่ะ ป้าน่ะสวยน่ะ เอาก็สิบอกให้นะยุ้ย
เดี๋ยวพี่น้อง พูดถึงว่าพ่อกับแม่เป็นคนขยัน เป็นพาขยัน ก็เลยมีความอดทนหลายกว่าปกติ
น่ะ ไม่กินข้าว
แต่ว่า ถ้าบ่ได้ไปเฮ็ดงานพุ้นก็สิบ่ อาจจะบ่ได้สร้างบ้านได้เร็วปานนี้ ก็ดีไปอีกอย่างเนาะพี่น้องนะคะ แซ่บพี่น้องคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวจะไปซ้อมนะคะ